อัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักนัก juke และสายล่าขาโหดทุกๆคนเลยนะคะ มาเจอกับ Jubjang อีกครั้งกับเกม Identity ไฟว์ นั่นเองค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ย ก็ต้องขอยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Jubjang ในการทำคลิปดีๆต่อไปเด้อช่วงนี้นั้นนะคะ ทางทีมงานของเกมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเลยทีเดียว คาดว่าพี่ๆทาง NetEase เนี่ยคงทำงานกันหนักน่าดูเลยล่ะค่ะ ช่วงนี้เราก็ได้ฮือฮาแรงมากกับตัวของ Prospector แต่ก็มีข่าวใหม่อัปเดตมาอีกแล้วนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงชอบเล่นโหมด สิบ คนหรือ แปดวีสอง กันมาก ตอนแรกนั้นนะคะ เราก็ไม่สามารถ custom หรือว่าสร้างห้องแบบชวนเพื่อนๆของเราทั้ง สิบ คนเนี่ยมาเล่นโหมดนี้ด้วยกันได้ แต่ณตอนนี้นะคะทางเซิร์ฟจีนเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตตัวเกมใหม่ล่าสุดเลย พอเปิดเข้าไปดูในโหมด custom นะคะ หน้าตาของเขาก็เปลี่ยนไปแล้วด้วย จากปกตินั้นเราก็เล่นแบบ สี่ วี หนึ่ง เนาะก็จะเป็น สอง ฝั่งนั่นเองนะคะ ตรงกลางก็คือการเลือก map แบบปกติแหละ ตอนนี้หน้าตาเปลี่ยนไปแล้วจ้า แล้วจิ้มชวนเพื่อนได้เลยว่าจะให้เพื่อนเนี่ยมาอยู่ฝั่งไหนเลือก map ได้เหมือนเดิมอีกด้วย แต่ตัวเลือกทางด้านขวาล่างนะคะ ก็สามารถกดเพื่อปรับเปลี่ยนโหมดได้เป็นโหมดเล่นแบบ สิบ คนหรือว่าแบบ แปด วี สอง นั่นเองค่ะ หน้าตาเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลย คือเราสามารถชวนเพื่อนมาเป็น sur ได้และฝั่ง hunter ก็ได้อีก สอง คนด้วยกัน ส่วนการเลือก map สำหรับโหมดนี้นะคะ ณ ขณะนี้เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นั่นเองเนาะ คือมีแค่ map หมู่บ้านริมทะเลสาบและ map สวนสนุกนั่นเอง ส่วน map โรงพยาบาลบ้าที่เพื่อนๆถามว่าพี่คะจะเล่นแบบ แปด วี สอง ได้ไหม อันนี้ Jubjang เองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องรอทาง Official เนี่ยประกาศกันออกมาก่อนเด้อ แต่จริงๆก็มองแล้วก็คงชุกยากแล้วก็วุ่นวายใช่เล่นแหละค่ะ map นี้เอาตรงๆนะ ทุกวันนี้ Jubjang ก็ยังไม่ค่อยชินทางเลย ตอนนี้ที่ชวน แปด วี สอง ได้เนี่ยก็มีแค่เฉพาะในเซิร์ฟของจีนเท่านั้นนะคะ เผื่อเพื่อนๆเข้าเซิร์ฟบ้านเราไปแล้วงงว่าเอ๊ะทำไมหนูชวนไม่ได้ล่ะคะพี่ Jubjang ตอนนี้เปิดดูในเซิร์ฟบ้านเราก็ยังคงเป็นแบบเดิมเลยเนาะ แต่คาดว่าไม่นานนี้เราก็คงจะได้อัปเดตใหม่ยกเพื่อนลงไปทั้งตีได้เลยล่ะค่ะ แต่อาจจะต้องมีเพื่อนเยอะกันหน่อยนะคะ จะได้ชวนกันครบๆเนาะ ครั้งนี้นะ Jubjang ก็มาอัปเดตสั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเด้อ เวลาที่ Jubjang ลงคลิปใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆก็จะได้มีการแจ้งเตือนแล้วก็กดเข้ามาดูได้ทันทีทันใดเลยเนาะ แล้วถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยว Jubjang จะมาตามอ่านของเพื่อนๆทุกคนเลยเนาะ เอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ย Jubjang คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมชวนเพื่อนไปเล่นกันเยอะๆนะคะ